ก็สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกท่านอยู่ในช่อง MINEDAY กันอีกเช่นเคยนะครับยูฮู ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มี คลิปพิเศษนะอันนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะ ซึ่งวันนี้เราจะมาแจก Addon ที่ มีชื่อว่า F1 นะครับ ซึ่งเป็น Addon ที่เอาไว้ ทำแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย เห็นไหม ก็สำหรับ addon นี้ก็ ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะเอาไป ในคลิปเอาไว้ในคลิปอะไรนะ3 add-on ที่เหมาะสำหรับการเอาชีวิตรอด แต่ว่าคิดไปคิดมาเนี่ยเอ้ยไม่ทำดีกว่า เพราะว่าอะไรนะเหรอ เพราะว่าผมโดนน้องคนนึงเขาทวงคลิปนะ <laughs> โดนทวงคลิปเว้ยแล้วแบบ ตอนแรกกะว่าจะไม่ทำนะก็แบบเอ๊ะ เพื่อนน้องพี่ทำได้นะก็เลยมาทำให้แบบนี้เลยแล้วกันนะ ซึ่งคลิปนี้อาจจะดูสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าไอ add-on เนี่ยมันก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็แบบอย่างเงี้ย ถ้าถามว่าข้อแล้วข้อดีของมันเนี่ยคืออะไรก็มันมีอยู่แล้วนะข้อดีคือแบบ มันสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะเวลาเรา จะทำแบบนี้ใช่ไหมเราก็ต้องไปปรับอีกการตั้งค่า ปรับการตั้งค่าแบบนี้ แต่ว่าเมื่อมีไอ้ add-on นี้เข้ามาเนี่ยก็สะดวกสบายฮะเนี่ยกดเงี้ย ดีเว้ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ถึง 20 ไลค์ด้วยล่ะ แล้วก็ไอ้น้องไอ้คนที่ทวงคลิปอะมึงกดไลค์ด้วยนะ มึ <laughs> งกดไลค์ด้วยนะกูทำให้แล้วกดไลค์ด้วย โอเค ไปละบาย